สวัสดีค่ะทุกคนที่ติดตามแม่ค้าและที่กำลังจะติดตามแม่ค้านะคะ สวัสดีทุกคน คลิปนี้แม่ค้าจะมาปล่อยเสื้อขึ้นตัวอย่างแพทเทิร์นนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวที่แม่ค้าใส่นะคะ ตีเกล็ดหน้านะคะ คอแหลมลงไปนะคะ แหลมลงไปนะคะ ติดเกล็ดตรงแขนด้วยนะคะ คอกลม กระดุมจีนหลังเม็ดหนึ่ง เจาะหยดน้ำนะคะ ตัวนี้หน้าผ้าอยู่ที่สามสิบหกนะคะ คนที่จะใส่ได้คืออกต้อง สามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ หน้าสั้นหลังยาว ลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โปแลนด์เนื้อเสื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมาปล่อยในราคา สามร้อยเก้าสิบ ส่งให้ฟรีนะคะ และอีกตัวคือตัวนี้นะคะ คอกลมแขนเลยนะคะ สีธรรมชาติเนื้อเสื้อนะคะ ตัวนี้ เจาะหยดน้ำนะคะ คอกลม ตัวนี้ก็ สามร้อยเก้าสิบ ส่งให้ฟรีนะคะ ลดให้นะคะ เพราะเป็นงานขึ้นตัวอย่างแพทเทิร์นนะคะ มาสอยเอานะคะ แม่ค้าสอยเอานะคะ ไม่ว่าตรงชายหรือตรงแขนนะคะ ตรงคอด้วยนะคะ ลูกค้า สอยหมดเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สองตัวนี้แม่ค้าจะมาปล่อยในราคาตัวละ สามร้อยเก้าสิบ ส่งให้ฟรีนะคะ ใครสนใจโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ส่วนกางเกงแม่ค้าก็ฟรีออเดอร์อยู่นะคะ ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ อยู่นะคะ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ กางเกง ส่วนตัวนี้ เป็นออเดอร์จากบางขุนเทียนนะคะ แม่ค้าเย็บให้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะไปส่งให้นะคะ แต่มารีวิวให้ดูก่อนนะคะ คอปาดแขนเลย สีเทา ตัวนี้อกอยู่ที่ สี่สิบสอง นะคะ ของลูกค้ามารีวิวก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ค้าจะมาฟรีออเดอร์ตัวตัวเสื้อที่ขึ้นตัวอย่างแบบนี้นะคะ แต่แต่แพทเทิร์นแม่ค้าจะปรับอีกแบบหนึ่งนะคะ แม่ค้าจะปรับโค้งนะคะ เขาจะโค้งนะคะ เขาจะไม่แหลม เขาจะโค้งตรงนี้ โค้งนะคะ และจะเป็นแขนสามส่วนนะคะ ตัวนี้คือแขนยาวนะคะ แต่จะมาฟรีออเดอร์แขนสามส่วนนะคะ แต่ตีเกล็ดหน้าเหมือนกันนะคะ ลูกค้าคอกลม นะคะ ส่วนคนที่อยากได้คอปัดก็อาจจะทำได้นะคะ เพราะว่า ตีเกล็ด ตีเกล็ดแล้วก็คอปัดก็ได้คอกลมก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะคะคลิปหน้าแม่ค้าจะมาฟรีออเดอร์นะคะ ส่วนใครที่สนใจ ตัวนี้ ก็สามารถ โทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะสองตัว สองตัวนี้นะคะ ลูกค้า สองตัวนี้พร้อมส่งนะคะ ตัวละสามร้อยเก้าสิบส่งให้ฟรีนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ